แชร์ไอเดียการจัดอ่างเลี้ยงปลาในคอนเซปต์คนละครึ่งทางแน่เป็นไงมาดูกัน นี่คืออ่างที่จัดเสร็จแล้วนะครับ ใส่ไม้น้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ รอลงปลาได้เลยครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเปิดพื้นอ่างโล่งๆ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมีหินนะอารมณ์ประมาณแบบว่าอยากปล่อยพื้นอ่างโล่งๆด้วย แล้วก็อยากปูหินด้วย ก็เลยเอาสองอย่างนี้มารวมกันคนละครึ่งทางไงแน่แต่ต้นทางของการจัดอ่างแบบเนี้ยมันเกิดจากการที่ผมมาปูหินทั่วอ่างเลยเว้ยตอนแรก แล้วคราวเนี้ยเวลาให้อาหารปลาที่มันเป็นพวกอาหารเม็ดจมอ่ะพวกอาหารพวกนั้นมันก็ตกลงไปในซอกหินไงปลามันก็กินไม่ทันมันก็กินไม่ได้อาหารมันก็เน่าอยู่ใต้ชั้นหินนั้นน่ะมันก็เลยจะทำให้น้ำเสียไวผมก็เลยแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับให้อาหารปลาครับถ้าปลากินไม่หมดเราก็เห็นถ้าเราเห็นเราก็ดูดออกได้แล้วอิฐบล็อก2ก้อนที่ผมวางขวางเอาไว้อะเพื่อป้องกันไม่ให้หินมันไหลไปครับจัดระเบียบหินให้มันอยู่กับที่ครับพวกนี้คือหินลาวานะครับมันเป็นวัสดุรูพรุนเป็นที่อยู่ให้กับจุลินทรีย์ได้ด้วยพอใส่ไม้น้ำเติมน้ำเสร็จออกมาก็จะได้แบบนี้เลยครับที่เหลือก็เอาปลามาลงครับเนี่ยครับคอนเซปต์คนละครึ่งปล่อยโล่งครึ่งหนึ่งปูหินครึ่งหนึ่งสวยงามครับ